HOMGANG เป็นแบรนด์จัดเลี้ยงนอกสถานที่ค่ะ สร้างความสุข สร้างความสดใส สร้างความเป็นมืออาชีพให้กับลูกค้านะคะ อย่างงานวันเกิด งานเลี้ยงสังสรรค์ งานแต่งงาน ทำบุญบ้าน ทำบุญบริษัท หรือแม้กระทั่งช่วงเวลาที่จะจากโลกนี้ไปเนาะ HOMGANG ก็จะเข้าไปอยู่ในทุกๆช่วงชีวิตทั้งความสุขและความใส่ใจหรือการที่ทำงานทุกอย่างที่เป็นงานจัดเลี้ยงเนี่ยแหละค่ะ คือ HOMGANG สี่สิบห้า ปีกับจิตตมาศแล้วก็มาต่อยอด HOMGANG ด้วยประสบการณ์ของพี่ปาล์มเนี่ยจิตตมาศที่เราสั่งสมมาเนี่ยไม่ว่าการจะทำงานอาหารที่เป็นหนึ่งกล่อง หรือจะ ห้าพัน กล่อง หรือจะ หนึ่งหมื่น กล่อง ทุกรสชาติทุกกล่องจะต้องมีรสชาติที่เหมือนกัน อาหารไทยก็ต้องเป็นอาหารไทยต้นตำรับนะคะ อาหารอินเตอร์ก็ต้องเป็นอาหารอินเตอร์ที่ถึงรสถึงเครื่องจริงๆอย่างเงี้ยนะคะ นี่คือประสบการณ์ เราทำงานร่วมกับนักโภชนาการว่าทำยังไงให้ทุกจานทุกกล่องออกมาแล้วได้คุณภาพได้มาตรฐานและทำรสชาติอร่อยด้วย มันไม่ใช่แค่ว่าทำด้วยการทำงานทุกวันนะคะ แต่มันต้องมีใจรักที่อยากจะส่งต่อความสุขให้กับลูกค้าในทุกๆวัน สิ่งที่เราจะมอบพันธสัญญาให้กับลูกค้าทุกคนคือเราจะใส่ใจ สี่สิบห้า ปีเป็นยังไง ณ วันนี้ต้องเป็นอย่างนั้น และอนาคตมันก็ต้องยังคงต่อ จิตวิญญาณที่อยู่ในคนทำงานจัดเลี้ยงเนี่ยส่งต่อรุ่นต่อรุ่นแน่นอนค่ะ เอา passion มาใส่ใจมาใส่ความมาตรฐานเพิ่ม เราจะยิ่งสามารถที่จะบริการลูกค้าคนไทยได้มากกว่านี้ค่ะ HOMGANG คือ ครัวที่อยู่ในใจคุณทุกช่วงเวลาของชีวิตค่ะ คุณนึกถึงอาหาร คุณนึกถึงงานจัดเลี้ยง คุณต้องนึกถึง HOMGANG